Gate ที่เราลงอยู่ทุกวันได้อะไรบ้าง และการลง gate ยังไงให้ได้คุ้มค่าที่สุด เดี๋ยวไปดูกันแต่ก่อนอื่นเลย ใครที่สนใจเติมไนโครราคาถูก เติมถูกเติมไวปลอดภัยไม่มี refund และเติมเกมมือถืออีกมากมาย แนะนำเป็น Stella Gold Plus นะครับผมร้านรับบริการเติมเกม สามารถสแกน QR Code เพื่อสอบถาม rate ราคาได้เลยนะครับผมเอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง thinkertle ในเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กับซงจินอูนะครับในเกม SoloLeveling ARISE และวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่อง gate นั่นเองครับคุณผู้ชมครับซึ่งการเข้า gate จะอยู่ตรงนี้นะครับหน้าเมนูแล้วเข้าทางซ้ายล่างตรงนี้นะครับมาแล้วทีนี้นะครับ gate นะครับนอกจากจะแบ่งเป็นระดับ A B C D E F G แล้วนะครับผมยังแบ่งเป็นสีต่างหากครับสีฟ้าจะเป็น gate ปกตินะครับสีม่วงจะเป็น gate ที่ dungeon break นั่นเองครับหรือว่า monster มันทะลุ gate ออกมาแล้วนะครับและยังมี gate ลับอีก gate หนึ่งนั่นก็คือ gate สีทองครับจะเป็น gate พิเศษนั่นเองครับซึ่งเรามาดู gate สีฟ้ากันนะครับซึ่งของรางวัลมันจะปกติมากนะครับก็คือมีโอกาส drop ที่ up level อาวุธนะครับ drop ที่เสริมแกร่งอาวุธแล้วก็ drop artifact นะครับผมนะฮะมันก็จะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ก็จะได้แค่นี้นะครับแต่เมื่อคุณเจอ dungeon break นะครับซึ่ง dungeon break นะครับมันจะ drop ให้ของที่เยอะมากกว่านะครับนั่นก็คือมันมีโอกาส drop ลูกบาศก์นะครับตามธาตุนั่นเองนะครับผมสามารถเอาไป up อาวุธธาตุของคุณได้นะครับผมดังนั้นการที่เราจะก้าวข้ามขีดจำกัดของเลเวลอาวุธนะครับเราจำเป็นต้องหาไอ้กล่องลูกบาศก์นี้นะครับซึ่งมันให้มันเป็นธาตุเดียวกันกับอาวุธของเรานั่นเองครับเพื่อไปปลดเลเวลนั่นเองครับดังนั้นมันจำเป็นมากครับที่ต้องหา dungeon break และระบบ gate ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับเมื่อเราเคลียร์ gate นะครับต่างๆไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีม่วงหรือสีทองนะครับเมื่อเคลียร์เสร็จแล้วนะครับผมเราสามารถไปเก็บเกี่ยวนะครับทรัพยากรจากใน gate นั้นได้อีกต่างหากนะครับโดยการส่งทีมขุดเจาะนั่นเองครับดูตรงซ้ายล่างนั่นเองครับเมื่อกดเข้าไปนะครับผมจะมี dungeon ที่เราเคยเคลียร์ไว้นะครับซึ่งผมว่าเคยเคลียร์ dungeon S ไว้แล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับซึ่งเรานะครับสามารถส่งนะครับทีมนะครับไปขุดทรัพยากรได้รอบละ3ครั้งนั่นเองครับและการขุดทรัพยากรใน dungeon จะได้อะไรครับนี่เลยครับหินมานาระดับต่ำครับแต่ว่า gate สีทองนั้นหรือว่า gate พิเศษนั้นนะครับผมจะให้ของที่แตกต่างกันไปนะครับเพราะว่าถ้าเราสแกนหาเจอ gate พิเศษหรือว่า gate สีทองนะครับเราจะเจอกับฝูงก๊อบบินมากมายเลยครับที่ถือถุงทองมันคือก๊อบบินทองนั่นเองครับเราตีหมดนะครับและจบตันได้นะครับเราจะมีโอกาสได้ตัวอักษรและได้เป็นการ์ดดาวแบบนี้ครับซึ่งเอาไปทำอะไรได้นะครับนี่ครับสามารถใช้ในกิจกรรมสะสมตัวละครนั่นเองครับสามารถเอาไปแทนตัวอักษรตัวใดก็ได้ที่เราไม่มีนะฮะใส่ไปเลยครับสามารถกดใช้การ์ดดาวแทนไปได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับและเรามาต่อกันที่ gate กันดีกว่าครับเดี๋ยวเราลองไปลง dungeon break กันดีกว่าว่ามันจะยากขนาดไหนกันเชียวครับไป let's go man และตอนนี้นะครับเราอยู่ใน dungeon break แล้วนะครับไปกับซงจินูนะครับผม let's go man และตอนนี้นะครับผมซงจินูผมนะครับจะใช้เป็นดาบยาวแห่งจักรพรรดินั่นเองครับเป็นดาบสายฟ้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าดาบสายฟ้าจะเท่ขนาดไหนนี่แหละเราเอา skill slash มาครับแล้วปาดลงพื้นไป2ดอกครับผมแล้วแตกไปครับแล้วตอนนี้เหมือนว่า dungeon break เราจะเจอกับเหล่านักรบนั่นเองครับเฮ้ยเหมือนนักรบกับไอ้นี่เลยว่ะเหมือนไอ้นักรบแดงๆเลยอะในการ์ตูนนะทุกคนใช่ปะเหมือนไอ้แก๊งนักรบแดงเลยอะแต่ว่าไม่รู้ว่าเจ้าพ่อมันมาหรือเปล่านะเจ้าพ่อนักรบแดงอะนะครับโอเคทีนี้มาแล้วโอ้โหชุดมันโคตรเท่เลยนี่เลยผมบอกเลยน่าจะใช่ครับน่าจะเป็นแก๊งนักรบแน่เลยนี่ไงนี่ไงโอ้โหมีนักเวทด้วยนักรบนักเวทมาพร้อม ผมว่าใช่แม่งเป็น monster ไอ้นี่แน่เลยครับนักดาบแดงแน่เลยโอเคไม่เป็นไรครับค่อยๆตีไป slash ไปเรื่อยๆครับปั๊บนี่ครับอันนี้ skill counter ของดาบยาวครับทุกคนโอ้โหเคาน์เตอร์ไปแล้วมาครับนักธนูออกมายิงโบ๊ะ แล้วจับกดหัวไปหนึ่งดอกแล้วบอกกับเพื่อนกันโอเคล่วงไปแล้วตรงนี้ครับเหมือนจะเหลือจุดสุดท้ายน่าจะเป็นบอสแล้วหรือเปล่าบอสก็คือนี่ครับนี่นักรบครับลูกคาดไอซาถือกระบองมานะครับมึงโดนกูแน่ไอซาไปครับแล้วก็ Dungeon Break นะครับเมื่อถึง team fight นะครับตัวละครทั้งหมดของเรานะครับจะออกมาช่วยกันสู้นั่นเองครับนะเป็นไงเรามาช่วยกันสู้แล้วนะครับมาหมดผมบอกเลยมาหมดแล้ว slash ไปหนึ่งดอกแล้วปาดไปเบรกครับก่อแตกแล้วก็แตกนี่ก็ซัดเต็มที่นะครับซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งแล้วปาดไปก่อนหนึ่งดอกโอเคแล้วมันตื่นขึ้นมาโอ้โหเลือดลดแบบไวมากเอาจริงนะนักธนูแม่งยิงแรงจัดเลยนะแต่ว่าสะท้อนนี่ไงเคาน์เตอร์ไปไม่โดน damage แล้วเคาน์เตอร์ไปเต็ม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 ข้อแล้วจังหวะนี้ปาดไปและ ultimate ไปหนึ่งดอกครับ slash ไปปุบปับปุบปับปุบปับเดี๋ยวรอเปลี่ยนเป็น Necromancer ก่อนนะครับตอนนี้เรายังเป็นไอ้นี่อยู่ Night Lord นะครับผมปะแล้วก็จบไปครับกับไอซาเรียบร้อยครับปิดไปเคลียร์ไปกับ Dungeon Break นะครับเรามาดูกันว่า Dungeon Break เราจะได้อะไรกันนะครับคุณผู้ชมครับ dungeon แตกไปครับทีนี้เราก็สามารถเอาไปขุดได้นะเอาทีมงานไปขุดได้นะครับและเรามาดูกันครับว่าเราจะได้อะไรเปิดมาปุ๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหโอเคได้เป็นกล่องนะครับของธาตุแสงนั่นเองครับและได้ตัวอักษรตัว A นั่นเองครับโอเค ไป เมื่อเราเคลียร์ dungeon เรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เข้าไปที่ขุดเจาะนะครับจะมี dungeon ที่เราเคยเคลียร์ไว้อยู่นะครับเราสามารถขุดเจาะได้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าการขุดเจาะเกรด S นะได้อะไรบ้างกรึ้มโอ้โหเกลือโคตรโอ้ได้เพชรชมพูมาไม่คุ้มกับที่เรากดไปเลยนะครับโอเคแล้วก็เหมือนจะได้เป็นเลเวลประสบการณ์ในการขุดเจาะด้วยนะครับได้เพชรชมพูมาด้วยนะครับแล้วก็ ได้นิดเดียวเองไม่เงยไม่คุ้มเลยแต่ที่ผมเคยบอกไปนะครับผมส่วนใหญ่นะครับของรางวัลจากการขุดเจาะ dungeon นะครับที่จบแล้วนะครับจะได้เป็นหิน mana ระดับต่ำนั่นเองครับซึ่งหิน mana ระดับต่ำแลกอะไรได้บ้างไปดูกันครับมาที่ร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับผมมาทีนี้หิน mana ระดับต่ำนะครับสามารถซื้อของได้บานเลยไม่ว่าจะเป็นที่ up level อาวุธนะครับหรือว่าจะเป็นที่เสริมแกร่งครับเสริมแกร่ง artifact นะครับหรือว่าจะเป็นนี่หิน mana ระดับสูงนะครับ กุญแจแดงก็แลกได้เช่นกันนะครับผมแต่ว่ามีจำกัดนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมมีกล่องเลือกลูกบาศก์ธาตุด้วยนะครับเพื่อไปคาบขีดจำกัดอาวุธนั่นเองครับคุณผู้ชมครับนี่ในเมื่อเราลง Dungeon Break แล้วไม่ได้ธาตุที่เราต้องการนะครับสามารถเอาหิน mana ระดับต่ำมาซื้อนะครับกล่องเลือกลูกบาศก์ตรงนี้ไปได้เช่นกันนะครับคุณผู้ชมครับโอเคและข้างล่างนี้นะครับยังมีรางวัลนะครับเมื่อเคลียร์เกรดตามจำนวนนะครับที่เขากำหนดไว้ก็จะได้รางวัลอีกต่างหากนะครับมาทีนี้เรามารีกันดีกว่าครับสแกนหาใหม่ดูสิว่าเราจะได้เกรดม่วงหรือว่าเกรดทองไหมเอ่ยกลึมกลึมโอ้ยผมเจอสีทองเราเจอสีทอง ทอง1ม่วง3อย่างคุ้มเลยครับคุณผู้ชมครับมาเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเกรดสีทองนะครับจะเป็นยังไงครับเกรดสีทองจะเป็นขุมสมบัติเลยนะครับใครที่อยากฟาร์มเงินสีทองช่วยคุณได้นะครับไปเดี๋ยวไปลองกันนะครับสำหรับการสแกนเกรดนะครับมันจะมีเวลา cooldown อยู่นะฮะประมาณ10นาทีนะครับดังนั้นก็สแกนเรื่อยๆครับเพราะว่าวันหนึ่งเราสามารถลงได้ประมาณ11รอบนะครับสำหรับเกรดแต่ว่าซื้อเพิ่มได้นั่นเองครับมาดูสิว่าดันทองมีอะไรบ้างเอ่ยนี่วู้ยเต็มไปด้วยฝูงกอบบินทองเต็มไปหมดเราต้องกำจัดพวกมันให้หมดนะครับก่อนที่เวลาจะหมด2นาทีนั่นเองครับไปแล้วสับตัวนี้ก็เลยครับหลงฝูงเหรอนายหลงฝูงเหรอโอเคจับกดไป1ทีตายไหมตายครับโอเคตายไป4ครับก็ฝูงกอบบินนะครับเหมือนมันจะวิ่งไปประจำจุดนะครับโอเคมันจะวิ่งไปเป็นฝูงเราค่อยๆแบบเก็บทีละฝูงก็ได้ครับเก็บทีละฝูงครับไม่ต้องรีบครับ2นาทีทัดอยู่โอเคสับไปขี้โอ้โหตายหาเกี้ยงและไอ้นี่รอดมาจากไหนเนี่ยคนเดียวเนี่ยวิ่งกันเกลื่อนเลยวิ่งกันเกลื่อนเลยเดี๋ยวเก็บไอ้นี่ก่อนแล้วกันเก็บไอ้นี่ก่อนโอเคมากระจุกตรงนี้เดี๋ยวรอครับมันน่าจะเดินมากระจุกที่เดียวกันหรือเปล่าแล้วสับไปครับโบ๊ะหนึ่งดอกตายไหมโอเคแตกแล้วค่อยๆเคลียร์ครับมาขอเคลียร์ตัวเยอะๆก่อนแล้วกันขอเคลียร์ตัวเยอะๆก่อนแล้วกันปั๊บโอเคแต่ผมคิดว่าถ้าเป็นเลเวลสูงๆมันน่าจะเริ่มถึกเรื่อยๆครับมาค่อยๆเคลียร์ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันมีตัวหนึ่งไปข้างหลังเราเดี๋ยวขอเคลียร์3ตัวนี้ก่อนละกันปาดไปหนึ่งทีแล้วครับสับไปปื๊บปั๊บปื๊บปั๊บตายไหมตายโอเคโอ้โหแม่งเหลือกี่ตัวเนี่ยโอเคกองนี้4ตัวฝั่งนู้นวิ่งไปตรงนู้นตัวหนึ่งโอเคดูไว้นะครับจำไว้ว่าฝั่งขวาไปตัวหนึ่งแล้วตรงนี้4ตัวเดี๋ยวเราเก็บไป4ตัวนี้ก่อนนะครับเราต้องเน้นเก็บไอ้กองที่มันมีเยอะๆก่อนเพราะว่าถ้าเวลาหมดมันจะได้เราจะได้ตังค์เยอะๆหน่อยโอเคแตกแล้วเหลือตัวสุดท้ายมันวิ่งไปฝั่งนี้ใช่ไหมดังนั้นเดี๋ยวนะฝั่งนี้ไม่มีแล้วข้างตรงนี้ไม่มีโอเคถ้ามันวิ่งไปฝั่งนี้แสดงว่าเดี๋ยวมันก็อ้อมมาฝั่งขวาครับไปดักขวาเลยนี่ไงดักขวาเลย นี่แกหนีฉันไม่พ้นหรอกไอ้กอบบินปั๊บแล้วสับไปหนึ่งดอกระเบิดตุ้มแตกตายหาไปซะกอบบินเรียบร้อยครับ โอเคครับจบไปครับกับเกจ rank S หรือว่าเกจสีทองเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างอู้ยดูเกลือโคตรรอบนี้เราได้เกลือโคตรโคตรโอ้โห รอบที่แล้วผมได้โคตรเยอะได้ทั้งดาวได้ทั้งตังค์เป็นหมื่นนะครับโอเคไม่เป็นไรครับเราได้ตัวอักษรด้วยรอบนี้นะฮะโอเคครับผู้ชมครับสรุปการลงเกจที่คุ้มที่สุดนะครับเราจะต้องรีหา dungeon break นะครับไม่ก็ dungeon สีทองนะครับเพราะว่าเมื่อเราเคลียร์แล้วนะครับเรายังสามารถส่งทีมขุดเจาะนะครับไปขุดเอาทรัพยากรดีๆได้อีกต่างหากนะครับนอกจากจะได้ลูกบาศก์นะครับเพื่อไปอัพข้ามขีดจำกัดของอาวุธแล้วนะครับยังเจอกอบบินทองนะครับเผื่อจะได้ตัวอักษรแบบดีๆมาใช้แล้วก็เผื่อจะได้ตังค์มาใช้นั่นเองครับคุณผู้ชมครับดังนั้นเราสามารถรีได้นะครับทุกๆ10นาทีนั่นเองครับถ้าคุณไม่เจอสีม่วงเลยคุณก็รอรีเอาก็ได้ครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าถ้าคุณรีบจัดลงสีฟ้าก็อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าถ้าใครอยากได้คุ้มๆนะครับก็รอ10นาทีแล้วก็รีครับหาสีม่วงลงซะนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่ากุญแจเกตนะครับมันจำกัดต่อวันอยู่แล้วด้วยนะครับคุณผู้ชมครับโอเค ก็สำหรับข้อมูลวันนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์กับผู้ชมนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับผมใครอยากรู้เรื่องอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ